นี่คือ Pocket Pizza ไส้ Hawaiian pink sauce วันนี้พลเสิร์ฟมากับหน้าข้าวโพดชีสครับ Pocket Pizza ไส้ Hawaiian pink sauce อุ่นร้อนยิ่งอร่อยนะครับ จะอบจะปิ้งในเครื่องปิ้งขนมปัง จะจี่บนกระทะก็ได้เช่นเดียวกัน วันนี้เราจะเอามาใส่หน้า corn cheese ครับ ว้าว เราใช้ความร้อนอยู่ที่ 200 องศา 5 นาทีก็พร้อมรับประทานแล้วครับ และนี่ก็คืออีกรูปแบบของ Pocket Pizza ที่เพื่อนๆสามารถอร่อยได้นะครับ Pocket Pizza หน้าข้าวโพดชีสครับ